ราชอันเกรียงไกร จะมีใครหาญสู้ได้ไม่มีเลย
เมื่อ มีพมจูจูบก็คือ จากไม่ อยากพากจำต้องจากและห่างนี้ ลาแล้วเด้อ จำต้องห่างลา กันที ไม่ วันนี้ก็วันหน้า ต้องจาก กัน
โอ้ อานิจจาสังขารา คุณพ่อปลาพาดควรเตือนมาตายจากด่วนจำพากเมียและลูก ร้องไห้ใจโศกสัน ถึงข่าวเย่ เจลักษ ดไว้ไม่ทัน พ่อตายจากไป ไม่ หวนกา หลับซ้อน ตาม
พ่อ บ่ยา งแล้วเด้อลา
เหลือแต่รูปภาพพอได้เบิ่ง
ยามเข้ามา
เหลือแต่ห้อยตีนห้อยมือ
พอ สิสร้างพอส
ลานข้าวโพด
ิสร้าง
โกดัง พ่อเคยสร้างเคยแปลงให้ลูกได้สานต่อไว้ คิดฮอดพ่อ เบิ่งรูปเอาเด้อบาดนี้เด้อ พ่อบ่ยังนำแล้วเด้ ไปเล่บ่คืนมา
เยื่อปานใด กะบ่ยั
คิดฮอดตอนอยู่นำกัน็เด้พ่อเอ
งเฮ ด จังได้
้ย
กะบ่ได้ตายแล้วก็มีโง
พ่อประภาสเอ้ยมาเด้อ
ลูกผู้ใหญ
พ่อประภาสขวัญ่ตึกเอ้ยมารับบุญกุศลเจ้าบ่ต้องกลัวเกรงย่านเด้อพ่อเด้อ
ให้ เบิ่ง น้อ งให้ปอง เพียงกัน
เบิ่งกันแข่งกันเด้
เด้ อ ละลา
อยามเครียดกันยังหนีใจดีจังขึ้นมา
ลูกผู้ล งก็คือ กั
ขอเจ้าอยู่ใส
นให้แบ่ง
มาเอาบุญเจ้าเด้
ปา
อ
นำ โน ส่วนมาลูกผู้ น้อย
เอื้อยกับน้อง
กะยาเอว
พาแม
ผู้พี่หลาย
่ ลูกสาวลูกชายพาเฮ็ดบุญหาแล้วเด้พอ
เขาสิตายเดโน
มากินข้าวกินน้ำได้กินจักเทื่อบ่น้อพอ
ก็สิตายเสียสิตายนายเนียงให้เงียง เดือ อย่ามีเธออย่ามีคอยให้หาการน้ำมันเกณฑ์ใส่สัม พันธ์นี่เน้นเป็นคือดามดังเดิมเงินเอ้ยเงิ นสามโม ซึ่ง ความตาย ได้ แน่นอนเย็นกะทอนาโน จุนกะทอนั่นแหละแนวนี้ ได้แก่ตาย สิเป็นนายหรือเป็นเจ้า เป็นพระสงฆ์ผู้สูง ค่าเป็นสาวให้สาว นากสิกามดื้อ ตามต่อยกะหาบ่มได้มีโม
อ่อน ซอน เด้งลาคิดหอดเขา ตั้งแต่กี้
อ่าบัดนี้ลูกกินลูกท่านเด้อเอาลูกแม่ลูกกินลูกท่าน ฝ่ายผู้แขนผาดใส่ของ กินท่านใส่นิยามพระคุณเจ้าเด้อเอาลุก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  ลุกเลยบัดนี้
พอ ประพาสโอ้ยเจ้าค
ผู้ใดก่อนก็ได้ลุกเลยลุก
อย อยู่ลำการพอ
สามลุก
เอ้ย เจ้าหนาวเฮือน ยัง น้ำ เอาพาดเลือกคล้องไม่ก็ได้เด้อโยมเด้อ จังแม่นมีสุขล้น พอประพาสวันตึกเอ้ย
มาเด้อพ่อประพาสเอ้ย ลูกเต้าเราก็ได้เฮ็ดให้เราเด้อ
เจ้าตายไปทั้งคนเปรียบดังโอนไอ้ต้น คือลมตีได้ลมโอนล
อ่ะลุกเลยเด้อแม่เด้อลุกเลยเด้อ
ม โอ โอ้ยผู้อาศัยเครื่องสนคือลูกเดียวเต้ากะมองเศร้าเงาน้ำตา ว่า มาเด้อ
มาเด้ออีพ่อประพาสขวัญตึกเอ้ย มาเอาบุญเอากุศลที่ลูกหลานญาติพี่น้องเจ้าอุทิศหามื้อนี้เด้ออีพ่อเด้อ ยับเข้ามายับเข้ามาบ่ต้องตื่นเสียงพระบ่ต้องย้านเสียงฆ้องเด้ออีพ่อเด้อมาเด้อ
ขันใน ยินเสียงอาจตับมาเออ เสียงเพิ่นเพิ่นเอิ้นวนวน เอิ้นวน วน ว่ามาเด้อให้เจ้าคืนบ้านโกดหล่อนว่าตายจากแล้ว วิญญาณทางอยู่วังใด ขันวานเพิ่นบ่เกิดอย่าสุเวกให้เสียเที่ยว ขันพันบืนบ่ขานอย่าสุเวกให้เสียเที่ยว มื้อนี้เมเปลียว วันตึกและลูกกลมเกลียว ตั้งกองบุญไว้ โต รอตัวเจ้าก็บ่ได้อันใดนั่นก็ทอดหา ให้เจ้ามา รับเอาผ้าเพื่อนคาทั้งกองบุญมีทั้งเค มอนไหม แนวกินแกงกองเตรียมไว้ ในมือเล็ด มีแนวเงินพอ เป็นของศพให้เจ้า มวน เฮาแรงอิ่มแล้วตัวเจ้าอย่าด่วนหนี เสร็จพิธีเรียบร้อย คอยถ้าเบิ่งแนวงาน คอยฟังวงดนตรีนำกัน ม่วนยิน ก่อนเด้อพ่อ พอแต่วิญญาณ เจ้า มาไว้ไว้ เรียน น ธูปจุดไว้ใส่ผ้าเวท ใกล้สิมอดดับจางหายอีกน้ำตาเพียนไหล ใกล้มอดมาลอยสูญติน ลางคือ จังวิญญาณเจ้า ประพาสควรตึกนั่นเป็นห่วง
ลูกหลานของพ่อประภาสขวัญตึกทุกคน เบิ่งกันแลกัน อย่าให้พ่อเราเป็นห่วง อย่าให้แม่ได้อารมณ์ อย่าให้แม่ได้เสียอกเสียใจ เบิ่งกันให้ได้ ปกครองกันให้ได้เด้อ
เบิดทุกเที่ยวบ่ต้องห่วงเบิดสุอันสุขอ เจ้ามารับบุญ
ลางก่อนเด้อ
คันได้บุญแล้ว แม่ปิวเอ้ย
สุม
ลูกหลานพ่อประภาสเอ้ย อีพ่อเราได้บุญก็สิขึ้นสวรรค์
เสื อ
ครั้งนี้เราเฮ็ดให้เต็มที่แล้ว
พงพา
ขอให้พ่อเรา
นพี่น้อ
ดลบันดาลให้เราอยู่ดีมีสุขเด้
ง เก่าค่อย
อ เบิ่งแยงลูกเบิ่งแยงแม่คือเก่าเด้อพ่อเด้อ ขึ้นสวรรค์บ่ต้องห่วงดอก ลูกหลานปกครองกันได้เบิ่งกันได้อยู่
คอยลาเมื่อบ้าน
เอื้อยผู้ใหญ่ก็เบิ่งน้องได้ น้องก็เบิ่งเอื้อยได้เด้อ
เก่า สู่สวรรค์เด้อ สันฟ้าพระลา โยม ว่าอยู่ถึงแล้วละเดิม ว่า ลา เด้อ
คันมีผู้มีตาไลกระจูดแหน่เด้อคันบ่มีกะตีฆ้องส่งดวงวิญญาณอีพ่อเฮาเด้อ
เอ้ยเมียน้อ
เทศนาวสานีท้ายที่สุดจุดลงแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนาในวันนี้อาตมาภาพทั้งสามรูปขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะและสังฆานุภาเวนะจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยดลบันดาลให้ญาติโยมผู้มาสดับรับฟังพระสัทธรรมเทศนาในวันนี้จงมีอายุวันนะสุขาภละปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติคิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมและไส ขอสิ่งเหล่านั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกประการด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ดังได้รับพระวิสัชนามาก็สมควรแก่กาลเวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี
สาธุ
้
อ่าบัดนี้